สำหรับค่าโดยสารก็อยู่ที่คนละสิบบาทนะฮะ รถกระป๋อนะครับ ก็เหมือนเป็นระบบ feeder นะฮะ รถในซอยนะครับที่เชื่อมระหว่างถนนลาดพร้าวกับ ถนนรามคำแหงนะฮะอีกไม่นานนะฮะถนนรามคำแหงก็จะมีรถไฟฟ้านะฮะ ก็เป็น feeder ตัวเลือกระหว่าง ก็เป็น feeder ที่เชื่อมระหว่าง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูนะฮะในอนาคตสำหรับรถกระป๋อสายนี้นะครับ ก็เป็น feeder นะฮะที่เชื่อมระหว่างรถกระป๋อ ก็เป็น ก็สำหรับรถกระป๋อ สายนี้นะฮะในอนาคตนะครับก็จะเป็น feeder นะฮะที่เชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ